สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณ Chordtabs นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในคลิป Lick of the Week นะครับ ในคลิปที่หกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะเอาแบบฝึกหัดนะครับ ในคลิปที่สองเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับ แต่ถ้าใครติดตามดูใน Lick of the Week นะครับ ในคลิปที่สองเนี่ยมันจะเป็นแบบฝึกหัดที่เล่นอยู่บนสายสองสายเดียวนะครับ จากเพลง Hail to the King นะครับ ก็อันนั้นจะเป็นการดีด alternate picking นะครับ มือขวาดีดสลับทุกโน้ตแต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะเอามาประยุกต์ใช้โดย ไม่ดีดสักโน้ตเลย ใช้การตบกับการเกี่ยวหรือ hammer on pull off แทนนะครับ มันจะได้ฝึกเรื่องของกำลังนิ้วของมือซ้ายนะครับ โดยเฉพาะที่คนที่กำลังนิ้วมือซ้ายไม่มีเนี่ย ถ้าลองเล่นดูแล้วนะครับ ตบออกตบแล้วเกี่ยวออกเนี่ย เสียงไม่ค่อยออกเนี่ย แสดงว่าคุณยังมือมือซ้ายคุณยังแรงนิ้วยังไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นควรฝึกช้าๆแล้วก็ตบเกี่ยวให้ชัดเจนก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ โน้ตเป็นโน้ตเดียวกันเลยนะครับ แต่แค่เราใช้การตบกับการเกี่ยวออกนะครับ ลองดูช้าๆก่อนนะครับ นะครับ ควรฝึกจากช้าๆชัดๆให้ได้ก่อนนะครับ เสียงที่ได้นะครับต้องดังนะครับเท่ากับเสียงดีดนะครับ ดังเท่าๆกับเสียงดีดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าดีดแล้ว เสียงดังแต่มาตบเกี่ยวเสียงเบาอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ มันเป็นการฝึกมือซ้ายนะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยกำลังนิ้ว โดยเฉพาะนิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเร็วๆให้ดูนะครับ รอบหนึ่ง ก็แบบฝึกหัดนี้ก็เล่นกับคาเบตสองชั้นนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่แค่เปลี่ยนเป็นการตบเท่านั้นเองนะครับ นะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นเร็วหรือเล่นช้าควรที่จะระยะห่างโน้ตแต่ละโน้ตเท่ากัน แล้วก็ น้ำหนักเสียงนะครับ ต้องออกมาเท่ากัน ไม่ใช่ว่าเล่นช้าแล้วน้ำหนักเสียงชัดเจน ความเร็วระยะห่างโน้ตได้ แต่พอเราเพิ่มความเร็วไปเสียงหายระยะห่างโน้ตไม่เท่ากันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเล่นช้าๆแล้วค่อยเพิ่มความเร็วไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเพียงเท่านี้ แนะนำว่า เล่นชัดๆช้าๆก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มไประยะห่างโน้ตเว้นให้เท่ากันนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่นะครับในคลิป of the Lick of the Week นะครับในคลิปที่เจ็ดนะครับก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Stand in the sun, hail to the king, hail to the one.